กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ผมมาอยู่ในเซิร์ฟเวอร์เอาชีวิตรอดนะครับเป็นของเวอร์ชัน หนึ่งจุดหนึ่งจุดห้า นะครับ ใครที่หาเซิร์ฟเอาชีวิตรอดดีๆนะครับ ผมแนะนำเซิร์ฟนี้เลยนะครับ เอ่ออวยอวยจัดเลยนะ แต่ก็ดีจริงๆนะครับ ใครเข้ามาก็ลองเข้ามาเล่นได้นะ เดี๋ยวผมจะรีวิวนะครับว่ามีอะไรกันบ้างนะครับเขาอัปเดต scoreboard ใหม่ด้วยนะครับเวอร์ชัน หนึ่งจุดหนึ่งจุดห้า นะฮะ แต่เป็น scoreboard ที่แบบโคตรจะเท่เนาะ เหมือนเวอร์ชันใหม่เลยนะฮะ scoreboard นะฮะ ก็เกิดมาทุกคนก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ ส่วนวิธีการสมัครนะครับผม เอ่อ เอ่อ ต้องพิมพ์รหัสไปเลยนะครับ นี่ผมรหัสตามนี้นะ ก็ใส่รหัสไปเลยนะครับ ก็ไม่ต้องทับอะไรนะครับ ก็คือเข้ามาก็พิมพ์รหัสเอานะฮะ เดี๋ยวผมจะลองเดินมาทางนี้นะครับ ก็มี เอ่อ เอฟเฟกต์อะฮะ ร้านค้ารายสัปดาห์นะครับ หมดเขต วันที่สิบนะฮะ คลิก คลิกเพื่อ Open โอ้ หลายบาทเลยนะครับ ก็คือ ยู ไอ ของเขาก็จะดีอย่างหนึ่งก็ครับ ก็คือคลิกซ้ายได้เลยทีเดียวนะครับ แล้วก็จะกดอะไรก็ไม่ไม่ต้องลากแล้วนะครับ ปกติต้องลากมาอย่างนี้นะฮะ โอเค ก็ดีเลยนะครับ เป็น ยู ไอ ที่ดีมากๆนะครับ แล้วก็มีตรงนี้นะฮะ คือ rank เมนูนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับสำหรับ rank เมนู ก็จะมีราคา หนึ่งร้อยสิบ บาท แล้วก็มีสองยศนะ ตอนนี้มีสามร้อยกับหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทเนาะ ตอนนี้ผมยศอะไรอ่ะ อ่า ผมยศนี้นะครับ แล้วผมก็จะทับไฟล์นะครับ ยศผมโหดนะ ตอนนี้ เออ ผมเปิดโหมดไฟยังไง ไฟ on นะฮะ สวัสดี thegot นี่ เฮ้ย มีคนสวัสดีครับ ดีครับ เปิดบินไงอะ ไฟล์ เปิดเหรอ ช่างมันแล้วกันนะครับ ตรงนี้เออเป็นตั้งค่านะครับ เพื่อความบันเทิงเหรอ ตั้งค่า อันนี้คือเซลล์นะครับ โซนเซลล์ต่างๆนะฮะ ก็มาขายสินค้าได้นะ ใครไม่ของในตัวกดตรงนี้ทีนึง มันก็จะขายให้หมดเลยนะครับ ก็จะประมาณนี้นะฮะ แล้วก็ตรงนี้เป็นเอ่อโลกสำหรับตกปลานะครับ ค่าเข้าเล่นเนี่ยห้าหมื่นบาทนะครับ แล้วก็มีเอ่อ up rank นะครับ สามารถ up rank ได้นะครับ นี่ up rank ได้นะครับ ก็ไม่อยากเติมก็อัพเอานะฮะ แต่ผมเป็น rank ที่โคตรโหดแล้วนะครับ เปิดบินไงอะ เปิดบินไงนี่ อันนี้คืออ่าเป็นกล่องสุ่มนะฮะ สามารถมาสุ่มกันได้นะครับสวัสดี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 ครับ เอ่อเขาเขาบอกไหมเปิดบินไง เอ่อในสปาบินไม่ได้ครับ โอเค อันนี้คือเปิดเอ่อเลเวลนะครับ เวลาเราทำงานเนาะ เราก็จะอัพเลเวลได้นะครับ เวลาเราทำงานเนาะ แล้วก็ถ้าเราอัพเวลสิบ สามสิบ หกสิบ เก้าสิบเนี่ยก็จะมารับของได้นะตอนนี้เป็น top level ของผู้เล่นนะฮะ อ่าเข้ามาตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นเอ่อ warp ต่างๆนะฮะก็จะประมาณนี้นะครับ เป็นไข่เนาะ พี วี พี แล้วก็มี shop นะครับ แล้วก็มีโลก port เนาะมีสามโลกนะครับ ตอนนี้ มีโลกไหนอีกไหมไม่น่ามีแล้วเนาะแล้วตรงนี้เป็นซ่อมของนะครับ สามารถซ่อมของได้เนาะ ก็จะประมาณนี้นะฮะโอเค เราจะไปโลก พี วี พี กันก่อนเลยนะครับ ถึง นี่นะครับโลก พี วี พี ก็จะเป็นประมาณนี้นะฮะผมเป็นโลกที่สามารถแบบเอาไว้กระซวกหน้ากันได้นะครับผมก็ประมาณนี้แหละนะ เราจะทับ spawn นะครับ เอ่อปุ๊บปุ๊บนี่ทับ spawn นะครับ ก็เป็นแนวเอาชีวิตรอดเนาะแต่เขาน่าเขาอัปเดตเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ใครที่แบบอยากเข้ามาเล่นก็ได้นะ แล้วถ้าเขาอัปเดตเนี่ยเดี๋ยวเขาจะก็จะให้ผมมารีวิวอีกทีนึงนะครับ ตอนนี้เป็นโลก shop นะครับ ก็จะเป็นแบบนี้นะฮะ ก็จะมีของขายมากมายเลยทีเดียวเชียวนะครับผม แล้วก็โลกที่สามมันจะเป็นโลกเอ่อ เอ่อเขาเรียกโลกอะไรนะ โลก port นะครับ เอาไว้สร้างบ้านนะครับ เอาไว้ซื้อที่ดินแล้วก็ ทุกคนสามารถสร้างบ้านกันได้เลยนะครับ นี่เราไปโลก port นะฮะ นี่ นี่นะครับ ก็มีคนแบบสร้างบ้านเต็มเลยนะครับ ผมจะบินนะ ไม่นะครับ เป็นไงครับ port ที่แบบว่ากว้างขวางมากนะครับ น่าจะมีคนเล่นที่ค่อนข้างที่จะเยอะเลยทีเดียวเชียวนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะฮะ สำหรับโลก port โอ้ นี่นะฮะ ก็ทำฟาร์มอะไรกันเต็มเลยนะครับ ก็เป็นว่าถ้าใครอยากเข้ามาเล่นนะครับ ผมขอทิ้งคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผมบ๊ายบายฮะ จะกู้